สบายดีพี่นอ้องสบายดีมื่อนี่ผ้ามาตาดเวียดนามเอ Ar ตฮองกงมาเกตอยู่อาดิงตันตลาดเวียดนามอาหารเอเชียบักเกอร์ไยู่นี่ว่ตตรงห่วงผู ima, as, ้ได้สิมาเท็กซัสนี่มาอเมริกาบักเกอร์อาหารเหล่ากินอย่างแน่ ได้ขี่ขานก็นมาหาดอาหารตัวนี้หาดอาหารคล่องตัวนี้เนี่ยคนนี่เธอนี่อาหารเอเชียบากแค่ใตายไปนอกไปเข้ามาทางไหน,นมาปะเนี่ยทางไหนเข้าก็จะเป็นแมวนี่นะโอ้มีอาหา้องกินซุป ตลาดองกงมาเก็ตน,นี่สิปนิ้ตลาดของคนเล่านี่หานห่านเสื้อผ้าของสาวหล่อมปนิด <c oughs> มาซซี่ยังโมผุนหาแล้าเบิ่งหานคล้ายคัอ้ายคุนนะห่านคล้ายคําสบายดีปะโดนหรนะชมมัซืีอใบเตยเฮ็ดเฮ็ดขนมสันเป็นแล้กกันปวดสบายดีปะได้กินนะได้กินนะคันเห็ดเป็นได้กินอรไงนี่วาแม่เบิ่งหานคล้ายคํก่อนมาสนอ อ่าวพีโดคุณฟ้าทีโซผลยุกยามีคมเมิด์ผลมีเบิร์ด์ผนบุญล้อมบุญดอมอยู่ดาลัสท็กซันกคเรนเทรียู่อาริงตันอาริงตันอาริงตันได้นี่ฮ่ามันไม่คายผลนะผลเมเปิ้ลนี่ก็คล้ายกับงามงามเลยมือนนะคล้ายค่ำนี่ผลผลเนื้อป่าผลอันนี้ป่าค่อยจะมาสื่ออย่างประณีต โอ้ไม่อะอ้าวคุณบอเอาเงินมาได้นี่ดเด็เนี่พ้นพนพันมีบดชกเนวป้าติสุหวานยาท่านนั่งอามาปีคิมมพอดบดสิงทุกอย่างพูดนะโอ้ยผู้ใดนสนใจมาหารบุญดอมหรือว่าติดต้ข้ากระไดข้าสิีทรงไห้อะไดเนียอะไรเออถามมาโคษนาคล้ายแต่คล้ายไงค,ครับผม อือฮะคล้ายๆพอบเลนี่นะผุ่นจะได้เงี้ยนมันี่ได้โอ้ยผู้ใดอยากกินยาจอยอยาก,ากยาโจยผุ่นราคาเป็นกันเองมิจตึกนี่พอกินคือยังนี่ปาทีเท่ามีบัตรูนี่ผู้ใดอยากกระฟมคาเฟ่อยห่านบุญดอกมีบัตรูแนลเจวเจลอ้อยเจยวห่านบุญดอกนี่ทงสิบหาเดือนเนี่ย เจมีบิคูเจวอีเม่เ้ยอาหารล่าอยู่ีนบัคเก้ร้าย,ายบิรตงห่วงผู้ดได้มาเมกาของกินของอยากล่าวบิอืดุนเบอดประดเสื้อผ้าคุนนะเสื้อผ้ากับบักงามน่งผู้ได้อยากได้ติดต ปาเสือมาจะสอกตะไถด้วยเนาะปลาพุ่นาพี่น้องเลยผมผมพดคายโบชูนแนวตัวนี้ปลาห้านี่เขาขายอันเนี้ยก็ะสากระเบือยันเดือยโดเขาขายโบชูนแนวปูไรจิไทยทิโตทิโตเฮากระไดอืมปลาทิโต,ตผมผม ผมพี่น้องผมพูดได้จะเป็นอเมกอกกัเมกันผมทองบดอืดคุนนะดิบอกดิบมั่นค้องท่าหนาท่าตา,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 าบวกเมกสุดเด็กๆเด็กหน่อยเสื้อผาคนลาวเา้ยดิูมีบทคุณแนวงามนาวผุนกัเสือกันนาว,านาวมาขายป้าเสือเด็กหน่อยมัเติมงามเนะาะคุน โอ้ยงามเลยๆเยสดบ่มีดูผู้หญิงเด้เอ้ยคุณนะขรีมเคิมอย่างขรีมไขมอกไขมกนี่แปที่โตเอ้ามันหา่านว่ามันหา่านขายคำหนึงเดียวไดว้มันหา่านขายเบอร์ชูแนลปที่ตเปลรอยไ,ไหลีผ่าพูรอยากไรลีผ่ามากนี่เด้อที่โต เออจำนำบอดาบอดำบอกจำนำบได้เต uh, uh ัว huh. น mm ี้เด้อถึกถึกงามงามโอเคเอาเท่านั้นเดพี่น้องปากไม้โอ้ยมะขาตัวนี้โอโอโอาเานี้โอเคโอเคไป